น้ำใสๆโอ้กุ้งแดงในมุงครับแดงออกมุงก็มี วืบโอ้ คนนะครับพี่น้องเอ้ย หลังนี้ สวดครับ สวด นี่ เด็ดครับ บัดนี้ก็สิมาเบิ่งผลงานร่วมครับผมสิเทใส่กระมังครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสครับ เวลาก็ประมาณ6 โมงเช้าครับ ผมนพเดินสายคนติดดินสิพาพี่น้องมายามมุ้งดักกุ้งดักปลาครับ ติดตามเลยครับผมมาลุ้นน้ำกันครับ หลังแรกครับ โอ้ปลาซิวเขาครับหลังแรก มีปลาหอยด้วยนึง โอ้ มื้อนี้แดดฮ้อนครับ อากาศฮ้อนเมื่อวานนี้ วันมื้อนี้ครับเมื่อวานแดดฮ้อนเมืดมือเลย อากาศฮ้อนครับเช้ามากอากาศฮ้อน มีผลกับกุ้งย่างคักเลยครับไม่ค่อยเข่าครับ เช้านี้ได้มา หลังแรกอะ ได้มาน้อยเดียวครับ หอยน้อยนึง ปลาซิวอีก3 ตัวครับ หอยก็ดีทิมปล่อยทิมคือเก่าละ บ่เอาครับ โอเค ครับหลังแรก โอ้ ฟังเสียงดังปะ เสียงไหม สวดนะแม่ เสียงไหมครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เป็นการนี้สินะ ชื่นใจนะครับ นี่ครับเบิ้งตัวกุ้งครับพี่น้อง ตัวกุ้ง รู้สึกว่าสิมีไข่ เต็มท้องอยู่ครับ เสร็จไป นี่ครับ หลังแรกครับเอ้ยพ่อแม่นหลังที่สอง หลังแรกว่าหมานปันไดครับนี่หลังที่สองครับ ห่างกัน19ครับ หลังที่สาม น้ำใสๆ สวด สวดครับสวด โอ้บิวเท่ ก็ได้เป็นไรเนาะแบบนี้ เก็บเล็กผสมน้อยครับ นี่ครับ หมานครับ เด็ดเด็ดเลย ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ครับ สวดครับ พูดนะ หลายบ่ครับ หลังนี้หลายแล้วเริ่มหลายขึ้นแล้วครับ เริ่มหลายขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ใส่ห่างกัน19ก็ยังโอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ เหยื่อแห่งเก่าแห่งดีครับ แห่งเก่าแห่งหอมเลยครับพี่น้องเหยื่อเก่า แห่งเก่าแห่งหอม พอนะ สวด สวดครับสวดสวด โอ้ยเด่นดอก เด่นกระดอน นี่ครับ สวด สวดครับ สวด มานะ นี่ครับ งามๆเด็ดๆ ครับ เต็มเลย ครับพี่น้อง ยังหมานคือเก่าครับ ยังหมานคือเก่า ตอนนี้ก็เวลา 6:14 น.ครับ ตะวันส่องฟ้าแล้ว ครับ มาลุ้นกันต่อครับ อากาศร้อนหลายกะกุ้งบ่ค่อยเข้าครับมื้อนี้ มีผลกับการ ได้กุ้งหลายเติบเลย หน้าหนาวนี่กุ้งเข้าดีครับ แต่ก็ได้อยู่ครับ นี่ก็ได้ โอ้ หลังนี้ก็บ่ขี้ไล่แล้วครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวคือสิเข้าหลายกว่านี้ นี่นะฮ้อน วันสงกรานต์สมัยครับวันนี้ 13 เมษายน นี่ครับ หลังนี้ ก็สีนาได้อยู่ อ่ะอีก19ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 19ฟังเสียงสวดวะ กุ้งอยู่ในมุง สวด สวดครับสวด สี่ บ่ปันไดครับหลังนี้ นิดหน่อย ถือเฉลี่ยกันไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงนี้ครับ น้ำใสๆโอ้กุ้งแดงในมุงครับแดงออกมุงก็มี วืบโอ้ คนนะครับพี่น้องเอ้ย หลังนี้ ครับได้หลาย ได้หลายครับหลังนี้ได้หลาย โอ้ย งามคักครับงามคักงามเนี่ย คนนะครับ โอ้ พี่น้อง นี่คือก้อนเงี้ยครับ นี่คือ ผลรวมของกุ้งหลังเดียว นี่ครับ ลุยกันต่อครับ สุดข้างซ้ายนี่ก็หมดแล้วครับนี่สาบัวนี่ตรงนี้ ผมใส่ทีๆไว้ครับ ใส่เป็นแนวตรงบ่ได้ใส่หักเหลี่ยมออกไปทาง บ่ได้ออกไปทางพุ่นครับ นี่ใส่สุดนี่ครับนี่ตรง พระอาทิตย์นี่พอดีครับ หมดพอดี ใส่ที ลองเบิ่ง แต่ยังได้เก่าแหละครับ ภาษาบัวแดงมองนี่คนบ่ค่อยมาใส่กุ้งบันไดส่วนมากเขาเจ้าสิมาหาปลาครับ มาใส่เบ็ด มาตกปลา เบ็ดฝรั่งครับเบ็ดชิงหลิวก็มี เอาเงี้ยเขียดอีโมมาล่อครับ ก็จะไปได้อยู่ มาหลังนี่ก็บ่ปานใดครับ มีผลมากเลยอากาศร้อน ขนาดคนยังนอนไม่ค่อยหลับครับ ร้อนครับร้อนแน่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ หลังนี้เป็นหลังที่เดือยมันหักครับ บ่ค่อยได้หรอก หลังเดือยหัก เดือยล็อกไว้อยู่ครับตรงนี้ ตรงนี้เดือยล็อกไว้อยู่ครับนี่ หักครับ ได้มา บ่หลาย นิดน้อยครับ นี่ครับผม สวด อันนี้จะได้ไหมครับ พอได้อยู่ดีครับผม สวด สวดครับ สวด นี่ เด็ดครับ เยี่ยมเลย โอ้ ดีครับ สวดครับพี่น้อง นี่สูตรเดิมครับน้ำปลาร้าบวกอาหารปลาดุก อาหารปลาดุกน้อยครับปลาดุกเล็กแล้วก็ ห้ำอ่อนเอามาขัวหอมๆครับคลุกเข้าให้เข้ากัน ไข่เป็ดบริใส่ครับสูตรนี้บริใส่ครับไข่เป็ด เนื่องจากว่ามื้อนั้นบ่มีครับบ่ได้เตรียมไว้ได้บ่ได้ใส่ แต่กระหมานคือเก่าครับ สูตรนี้ หมักไว้4-5 มื้อแล้วครับนี่ เหยื่อที่เหลือจากการใส่ก็เอามาผสมคลุกเข้าให้เข้ากันครับเพิ่มส่วนผสมน้ำปลาแดกเข้าไป มันก็นี่แหละครับผลที่รับที่ได้มาอย่างที่เห็นครับ ลุ้นกันหลังต่อไปครับพี่น้อง ปลาซิวเต็มหลังมุงนะครับ คิดว่าหอมแค่ไหนเนี่ย <laughs> ฟังเสียงครับ สวด พวนนะครับ งามครับงาม ตึ๊บ นี่แหละครับพี่น้อง เทียบกับก้อนเนี้ยครับ นี่ ก้อนเนี้ย นะครับ ได้ประมาณ2 เท่ากว่า โอ้สวยแล้วครับ มาเบิ่งสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้าย นี่หลังที่17ครับ ใส่ทั้งหมด18หลัง หรือเงี้ยสุดเก้าน้ำปลาละห้ำอ่อนขัว หัวอาหารปลาดุกเล็กครับ โทษนะ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง บ่ผิดหวังกันเลยล่ะครับ อยากให้ถึงหน้าหนาวไวๆครับสิมาลองใส่เบิง เขาจะว่าได้เป็น คัน ถ้วยใหญ่ๆครับ ได้หลายกว่านี้ 2-3 เท่าป่ะนะเพิ่นว่า เอาหลังสุดท้ายแล้วบัดนี้ หลังสุดท้ายของเช้านี่ ในวันสงกรานต์ 13 เมษายน 2564 ครับ ด้วยบรรยากาศที่อบอ้าว ช่วงภาวะ โรคระบาดครับโรคโควิดโอ้ย สงกรานต์ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้อง หยุดเชื้อเพื่อชาติก็ จะคุกคีกันหลายครับบ่ดี ได้ติดเชื้อครับ ใส่แมสให้เรียบร้อยครับว่านะ หลังสุดท้าย บ่ธรรมดาครับ เด็ดเด็ดครับ ตัวใหญ่ๆใสๆ นี่ปลานี่เขามานำ ปลาคาบของครับ เนี่ย หรือว่าปลากระจกนี่แหละครับ งามๆครับ กุ้งกะนี่ ครับกุ้ง สุดยอดครับ อ่ะ หมดแล้วเดี๋ยวจะไปเทใส่กระมัง เดี๋ยวไป รอชมกันครับ นี่ งามครับ ครับพี่น้องนี่คือผลงานร่วมของเช้ามื้อนี้ครับเช้าวันที่ 13 เมษายน 2564 วันสงกรานต์ครับ เป็นวันที่ร้อนอบอ้าวครับ แต่ก็ได้กุ้งหลายอยู่ นี่แหละครับ ถ้าเพิ่นว่าถ้าเขาหนาหนาวเนี่ยอาจจะได้ มุงหนึ่งได้ 2-3 เท่าของที่เห็นนี่แหละครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับแล้วก็เป็นช่วงที่ โรคระบาดเกิดครับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องระวังป้องกันเอาเด้อครับ ใส่หน้ากากให้ดีอยู่กันห่างๆครับ งดการ เข้าสังคมสมาคม สถานรื่นเริงบันเทิงครับ อย่าไปอยู่ใกล้กัน จะมีโอกาสติดเชื้อนะครับและที่สำคัญล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ดีๆครับ เพิ่นว่าถึง ให้วัคซีน จะมีโอกาสติดครับมันอยู่ที่ร่างกายของคนเฮาว่า สิแข็งแรงพอบ่กำจัดเชื้อจากร่างกายดีบ่ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปลอดภัยจาก สถานการณ์โรคระบาดนี้ครับ บัดนี้ก็สิมาเบิ่งผลงานร่วมครับผมสิเทใส่กระมังครับผม หลังแรกครับ หลังนี้ได้น้อยครับ ได้ว่าหลาย นี่ครับ หลังนี้ ปีนี้สงกรานต์บ่สนุกสนานปานใดล่ะครับ การเดินทางก็ต้องไปรายงานตัวกับอสมครับ การกักตัวเอง เพื่อตรวจเบิ่งว่ามีเชื้อไวรัสบ่ครับ เสี่ยงหลายครับ เสี่ยงมากเลย ช่วงนี้มันเป็นมันสิบ่แสดงอาการนะครับ พอถึงข้าวปุ๊บมันก็สิ เป็นทันทีเลย โดยที่เฮาบ่ฮู้โตครับ บ่มีอาการเริ่มต้นเลย อ่อนเพลียปุ๊บตรวจปั๊บเป็นเลยครับ โควิด-19 ปีนี้ปี 2021 มันก็นำมาคือเก่าครับ มันเริ่มเป็นตั้งปลายปี 2019 แต่นาย เป็นตั้งแต่ปี 2500 ปลายปี 2562 ครับ ปีนี้ 2564 มันก็มาเป็นอีกระลอกหนึ่งครับ เชื้อ หนักกว่าเก่าครับ อันตรายกว่าเก่า บอกไว้ หยุดเชื้อเพื่อชาติโดยการ งดสมาคมกันครับ อยู่แบบครอบครัวสบายใจดี หักลูกหักครอบครัวหักเต้าหักลูกหักเต้า หักครอบครัว หักพ่อแม่พี่น้องก็อยู่นำกันครับ จะออกบ้านไปเสี่ยงเลย อันตราย มันของดีครับ เป็นแล้วเป็นเลย แล้วอีกอย่างนึงมันบ่คือไข้หวัดครับ ไข้หวัดเป็นแล้วก็เศร้าเลย แต่ไวรัสโคโรนานี่มันไปทำลายปอดครับทำลายปอด ถึงปอดเชื้อรักษาหายเชื้อหายจากร่างกายแต่ปอดพังไปแล้วครับ บ่สามารถ กลับขึ้นมาได้คือเก่ามันพังแล้วพังถาวรเลยครับ การดำเนินชีวิตหลังจากรักษาเชื้อไวรัสก็ มันก็สิสะดุดน้อยๆแล้วครับ มันก็บ่ปกติคือเก่า มันไข้หวัดเนาะครับเป็นแล้วก็หายแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ อันนี้มันไวรัสโคโรนาโควิด-19 นี่ ปอดมันพังแล้วก็เรียบร้อยเลย อาการบ่ดีแล้วครับ ปอดพังปอดเสีย ออกบ้านต้องติดหน้ากากครับ ที่ผมมาใส่หน้ากากนี่ผมยุค ไกลเลยครับนี่ไกล ไกลแหล่งชุมชนครับ อยู่กลางป่ามันป่าอ้อยครับนี่ ข้างหลังนี่ครับ มีแต่ป่ามันล้วนๆครับเดี๋ยวไปที่แถวมีแต่ ป่าครับ ป่ามันครับผู้คนบ่ค่อยเข้ามาหรอกแถวนี้ เลยบ่ได้ใส่หน้ากากครับตอนยามกุ้งครับพี่น้อง ใส่กับตอนพอละขึ้นรถแล้วครับ รอหมุนขึ้นรถพอละ เป็นภาวะที่ เขาจะต้องเข้าไปใกล้กับคนอื่นครับ ต้องระวังตนเอง เพื่อตนเองแล้วก็เพื่อสังคมครับ อย่าเสี่ยงเลยอย่าเสี่ยงเลยครับ อย่าประมาทเป็นเด็ดขาดครับพี่น้อง ก็คือ คำเพิ่นเล่าแล้วครับความประมาท คือหนทางแห่งความตายครับ ไม่มีผู้ใดอยากตายหรอก แต่มีผู้ใดอยากเป็น โควิด-19 นะครับ เป็นแล้วมันก็ปอดพังรักษาหายแล้ว เชื้อหายเชื้อตายเชื้อหมดแล้ว เชื้อหมดจากร่างกายแล้วกับปอดก็บ่ดีครับ ปอดมัน ถูกไวรัสกินไปแล้วเนาะ บ่ดีนะครับ สองลังสุดท้ายครับพี่น้อง นี่ครับ โอเค ผลงานร่วมเช้านี้ครับ วันสงกรานต์ 13 เมษายน 2564 ครับ วันที่อากาศร้อนอบอ้าวครับ แต่กุ้งของเฮากะยังได้คือเก่าครับ ถ้าถืกใจคลิปนี้นะครับ ถ้าถืกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญครับ กดติดตามให้ผมนำครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อบ่พลาดโอกาสคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ ทั้ง FC ที่กดติดตามแล้วนะครับ ท่านที่ยังบ่กดติดตามก็กดติดตามเลยครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวกลับบ้านเอาไปชั่งเบิ่งครับ ว่าสิได้จักโล นี่ครับผลงานรวมเช้ามื้อนี้ครับ รวมกะละมังเขียวกับกุ้งทั้งหมด 3 โล 1 ขีดครับ 3 กิโล 1 ขีด หักกะละมังสีเขียวนี่ออก 1 กิโลก็สิเหลือกุ้งเพียวๆ 2 โล 1 ขีดครับ เช้ามื้อนี้เล็กน้อยครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี่มันฮ้อนซะเหลือเกินครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนจนแทบสินอนบ่หลับครับ กุ้งได้เข้าหน่อยครับ ถ้าอากาศเย็นๆหนาวๆนี่กุ้งเข้าหลายครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อครับพี่น้องขอบคุณครับ